สวัสดีครับผม meepoohman วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูชีวิต 1 วันใน BBA จุฬาของผมแต่อย่างแรกมาดูของกินก่อนดีกว่าว่าผมมีอะไรบ้างเมื่อกี้ก็มีน้ำเปล่า1ขวดใช่ไหมแล้วผมก็มีนมมีไข่แล้วก็มี กล้วยนี่ก็คืออาหารเช้าของผม
หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการเดินแบบรวดเร็วไปที่ห้องที่เราจะเรียนกันวันนี้ แต่เพื่อนก็บอกว่าอยากจะแวะซื้อขนมก่อน
โอเคครับตอนนี้อยู่กันที่สหกรณ์ของคณะบัญชีเรามาถามเพื่อนดีกว่าว่าเขากำลังจะกินอะไรสนใจจะกินอะไรครับ ข้าวตั้งเหรอข้าวตั้ง
อร่อยมากทุกคน
พอผมถึงห้องเรียนผมก็เริ่มปฏิบัติการกินอาหารเช้าแบบฉบับเน้นโปรตีน ซึ่งวิชาที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือ Management and Organization หลังจากที่เราเรียนเนื้อหาในห้องจนเสร็จอาจารย์ก็ให้เล่นเกม Jeopardy ซึ่งสรุปง่ายๆเกมนี้ก็คือการที่เราเลือกแผ่นป้ายแล้วถ้าตอบถูกก็จะได้คะแนนนั่นเองซึ่งอาจารย์เขาก็จะให้เวลาเราเขียนลงกระดาษแล้วชูกระดาษนั้นขึ้นตอบ เล่นเกมไปเล่นเกมมาตอนนี้ก็ถึงเวลากินข้าวเที่ยงกันแล้วโดยที่ร้านที่เราจะไปกินก็เป็นอื่นไปไม่ได้ยกเว้นโอโตยะ แต่กินเสร็จก็ไม่ได้ว่าจะมีเวลาพักต่อเนื่องเพราะว่าพรุ่งนี้คือวันส่ง assignment ซึ่ง deadline มันคือเที่ยงคืนวันนี้ดังนั้นเราก็เลยต้องเดินทางไปที่
ตอนนี้เรากำลังเดินไปไหนครับคุณพลอย
ไปหอกลางค่ะ
โอเค let's go
หลังจากที่เราทำงานกันอย่างตั้งใจคุย 90% ทำงานอีก 10% ก็ถึงเวลาที่เราต้องไปซื้อน้ำกันละ
เมื่อกี้ผมก็ได้ทำการไปซื้อน้ำเต่าบินที่ตู้กดมา ซึ่งผมซื้อเป็นรสชาติโปรตีนรสสตรอเบอรี่ แบบรสชาตินี่แบบ บอกเลยว่าไม่ค่อยอร่อยนะ อย่าไปซื้อตาม แต่ว่าได้โปรตีนก็ถือว่าคุ้มค่ามั้งซึ่งตอนนี้อยู่กันที่หอกลางแล้วมาทำความรู้จักเพื่อนๆกันดีกว่า สวัสดีครับ อันนี้ชื่อบิงครับ บิง นี่แซน เย่ สวัสดีครับ นี่พลอย เสียง แล้วก็วิว ซึ่งพวกเราเนี่ยก็ต้องรีบปั่นงานเพราะว่ามันมีส่งตอนเที่ยงคืนนี้นั่นเอง มันเป็นวิชา Management and Organization โอเค เดี๋ยวเจอกัน
โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ไหนครับ
ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ร้านอาหารสักที่หนึ่ง
ร้านข้าวมันไก่นั่นเอง
ใช่ ซึ่งไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า ผมไม่เคยกิน
นี่เดี๋ยวเราจะมารู้กันเลย ถ้าอร่อยบอกอร่อย ถ้าไม่อร่อยบอกก็ว่า
อร่อย
เดี๋ยวเจ้าของร้านเอาตะหลิวมาตี
ถูกต้อง
โอเคครับ ระหว่างที่เรากำลังเดินอยู่ตอนนี้เราก็ได้ค้นพบหมอจุฬานั่นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อเจแปนครับ อยู่
อ๋อ
หอจุฬาครับ
ช่วงนี้เรียนหมอนี่หนักไหมครับ ได้ข่าวว่ามีผ่าอาจารย์ใหญ่ด้วย
ก็หนักอยู่หนักครับ
อ๋อ
ซึ่งร้านที่เราจะไปกินกันวันนี้ชื่อว่าข้าวมันไก่เจ๊โบ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเจโบแล้วเดี๋ยวผมจะลองกิน
ดังทั้งร้าน
ข้าวไก่ยำกันแล้ว อร่อยครับ อร่อย แล้วมาต่อกันที่ไก่นะครับ อืม อร่อยมากร้านนี้แนะนำให้มากินเลยเจโบราคาถูกอร่อย
อ่ะรีวิวหน่อย
สั่งไปเรื่อย
คือร้านเขาอะต้องพูดให้ดีไงนะครับอร่อยมากเลยครับ
โอเคครับดีมาก
พี่ครับ ร้านนี้ทั้งถูกทั้งอร่อยเลยครับ
ๆโอ้ยครับตอนนี้เราจะมาทดสอบน้ำซุปของร้านเจโบกันนะครับน้ำแกง นี่ดูจำนวนฟักซะก่อนเยอะมาก อื้อหือ ร้อนจริงครับร้านนี้รับประกันความอร่อย
แต่กินข้าวไม่กินหวานก็จะกระไรอยู่เราก็เลยมาจบกันที่ร้านขนมหวานซะหน่อย และนี่ก็คือชีวิต 1 วันใน BBA จุฬาของผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆอาจจะสนใจคลิปนี้ที่ผมไปเรียนที่ BBA จุฬาเป็นครั้งแรก ผมmeepoohman พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ